พระครูประ วิสิทธิพงศ์นะพระนักบนนาพระประทูลจะมีทั้งหมดเก้ารูปด้วยกัน
สวยสวยมาก
ทั้งหมด
นะคะ เด็กๆโรงเรียนชมรมของคุณครูลินนะคะชมรมชุมนุมนาฏศิลป์ไทยโรงเรียนวัดบัวลอยสามัคคีสงเคราะห์ถ้าได้ยินเสียงนี้แล้วขอให้คุณครูนะคะนำเด็กไปที่หน้าซุ้มของวัดบัวลอยได้วนรอเลยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวขบวนแห่จะมาถึงนะคะหน่วยราชการต่างๆท่านนายกท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านผู้ท่านสารวัตรแพทย์กำนันนะคะและก็ชาวบ้านของเรานะคะหน่วยราชการต่างๆ
นางฟ้านางฟ้าสวยจังเลย
ได้ไป ที่หน้าวัด สันมันก็จะเดิน นำถ้วยพระราชทานสู่เครื่องตั้งนะคะ
ครับ มาทำบุญเหรอครับ วางรถนะ อืม
ตามตามฐานะร่างกาย บอกเขาไว้ไว้ ไว้ไว้ก็บอกไว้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 
ไปไปไปก่อน
มาถึงแล้วก็ทานอาหารที่โรงทานนะคุณโยมนะทอดกฐินเสร็จแล้วก็เขาจะปิดโรงทานไปแล้วนะ สำหรับปิดทองนะคุณโยมนะปิดทองหลวงพ่อมอนก็ตามศรัทธานะจ๊ะคุณโยมนะหรือว่าข้าวสารอาหารแห้งนะคุณโยมนะที่กองอำนวยการทำบุญด้วยความศรัทธานะซึ่งมีเจ้าหน้าที่ของหลวงพ่ออยู่สำหรับคุณโยมจะเททองนะคุณโยมมารับแผ่นทองที่กองอำนวยการไปเข้าโรงหลอมเตาหลอมกันนะ สำหรับคุณโยมนะที่มานำกฐินทานมายังไม่ได้รับผ้าไตรก็ขึ้นบนศาลาไปติดต่อ ไปติดต่อรับผ้าไตรนะที่เป็นกองกอง ส่วนประธานทอดกฐินในวันนี้นะคุณโยมครัวโยมกาดลันคุณทศ บ้านบัวลอยได้ราจะคุณโยมนะเป็นส่วนตำบลพร้อมคณะนะปีนี้ทอดที่บัวลอย ส่วน คุณโยมรุ่งระวีแก่มา
เข้ามานั้นเป็น ขบวนกฐินนะครับกฐินขององค์การบริหารส่วน ตำบลบัวลอยนะครับและก็กฐินของ คณะ ฝ่ายปกครองนะครับนะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า รางวัลแห่งเกียรติด้วยชมรม วัฒนธรรมสระบุรีพระพุทธฉายนำโดยคุณครูจันเพ็ญจันแจ่มวัฒนธรรมร่องแซง ชมรมวัฒนธรรมบ้านยางชมรมวัฒนธรรมบ้าน วัดหนองยาว ชมรมวัฒนธรรมหนองปลาหมอ ชมรมวัฒนธรรมกลุ่มสตรีวันนี้นะฮะ เอาข้าวสารอาหารแห้งก่อนนะครับเพราะนั้นขอเชิญเลยนะครับสำหรับท่านที่มาในงานทอดกฐินในวันนี้นะครับในงานทอดกฐินในวันนี้นั้นมีคณะที่ เป็นเจ้าภาพกฐินจำนวนมากมายหลายสิบคณะด้วยกันนะครับ
สาวอำเภอหนองแค เห็นแล้วต้องแลตะลึง เพราะที่คาดไม่ถึง
มาร่วม ทอดกฐินกับวัดบัวลอยนะครับไม่มีข้าวสารอาหารแห้งรับได้ที่กองบริการเลยนะครับราคานั้นไม่ต้องถามเลยนะครับแล้วแต่ท่านจะทำบุญท่านมีมากทำมากมีน้อยทำน้อย นะมีทั้งทองแผ่นและทองแท่ง นะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญครับ รางวัลพระราชทานเรียกว่าโล่พระราชทานบ้านบัวลอยนะครับเชิญครับท่านที่จะตักบาตรใส่บาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตอนนี้พระคุณเจ้ามาถึงหน้า กองอำนวยการนะถึง ผู้ที่เป็นโล่ นะครับโล่พระราชทานตำบลเข้มแข็งตามหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงชนะเลิศ ระดับจังหวัดประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก คือท่านกำนันอภินันท์วางศิลากำนันตำบล บัวลอยเพราะฉะนั้นก็ขอกราบเรียนครับขณะนี้ คณะที่ใส่ สีม่วงทั้งหมดนะครับที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับว่ามีคณะอะไรบ้างแล้วตามไปด้วย ใส่เสื้อยืดนะที่เป็นลายขอมีรูปหัวใจตรงกระเป๋านั้นคือนักเรียนโรงเรียนนะผู้สูงอายุ ขององค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอยนะครับเข้าร่วม และก็ชุดสีม่วงที่อยู่ต่อท้ายของขบวนชุดสีขาวนั้นเป็นข้าราชการพนักงานผู้บริหารส่วนตำบลและ คณะของท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยสารวัตรแพทย์นะครับของตำบลบัวลอยนะครับ ที่ยกย่องกันมา เพราะว่าเดี๋ยวต่อไปนี้นะเสร็จจากตรงนี้แล้วก็จะไปเป็นพิธีเททองหล่อพระ ชื่นชมนะครับที่สถานที่ประดิษฐานตรงนั้น ซึ่งหลายคนบอกว่าท่านมี บุญญาธิการอย่างไร นะ ท่านพระสมจิตนั้นที่เททองวันนี้นะครับเป็นพระคุณเจ้าที่ท่านบันดาลให้หลายสมจิตที่จะหล่อนั้นต้นแบบอยู่ในห้องพระเดชพระคุณของหลวงพ่อพระครูพัฒนกิจสุนทรราชสุดาสยามกุฎราชกุมารี และคนที่ถือรูปผู้ที่ถือรูปคือท่านนายกทวีศักดิ์อยู่ถาวรนายกการบริหารส่วนตำบลบัวลอยท่านที่ถือโล่มาด้วยความภาคภูมิใจสำคัญขณะนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับพี่น้องชาวบัวลอยตำบลใกล้เคียงและพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอหนองแคนนั่นก็คือโล่พระราชทานนะครับนะโล่พระราชทานนะครับการพัฒนาตำบลเข้มแข็งตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะชนะเลิศชนะเลิศประจำปีของจังหวัด